Yamaha MT สิบห้า คือรถ Naked Sport ที่ได้รับการออกแบบมาเพื่อให้ผู้ขับขี่สัมผัสถึงความดุดัน ความเร้าใจและสไตล์ที่โดดเด่นไม่เหมือนใคร ตั้งแต่แรกเห็นดีไซน์ของ MT สิบห้า ก็เผยตัวตนที่ชัดเจนด้วยไฟหน้า แอล อี ดี แบบสองชั้นที่ให้ลุคดุดันเหมือนนักล่ากลางคืน ผสานกับเส้นสายตัวรถที่เฉียบคมและลู่ลม ทำให้รถคันนี้โดดเด่นไม่ว่าคุณจะขี่อยู่บนถนนในเมืองหรือออกเดินทางไกลบนเส้นทางเปิดโล่ง เสียงเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซี ซี วี วี เอ เป็นหนึ่งในเอกลักษณ์สำคัญที่ทำให้ MT สิบห้า แตกต่างเครื่องยนต์ให้พลังการตอบสนองที่รวดเร็วตั้งแต่รอบต่ำไปจนถึงรอบกลาง ทำให้ทุกการเร่งแซงมั่นใจและมีแรงดึงต่อเนื่องแบบไม่สะดุด เทคโนโลยี วี วี เอ ช่วยให้กำลังคงที่ในทุกช่วงความเร็ว ทำให้การขับขี่ทั้งในเมืองรถติดหรือทางไกลเป็นเรื่องที่ง่ายและสนุกมากขึ้น ผู้ขับขี่จะสัมผัสได้ถึงแรงดึงที่นุ่มนวลแต่ทรงพลังทุกครั้งที่บิดคันเร่ง เฟรม Deltabox ที่แข็งแรงและมีน้ำหนักเบาช่วยให้ MT สิบห้า มีความสมดุลดีเยี่ยมให้การควบคุมรถที่มั่นคงและมีเสถียรภาพสูง แม้ในขณะเข้าโค้งด้วยความเร็วช่วงล่างด้านหน้าแบบ upside down เพิ่มความมั่นใจในการยึดเกาะถนนและช่วยลดแรงสั่นสะเทือนจากผิวถนนได้ดี ขณะที่ด้านหลังใช้สวิงอาร์มอลูมิเนียมน้ำหนักเบา ช่วยเพิ่มความคล่องตัวและการตอบสนองที่ไวมากขึ้น ตำแหน่งแฮนด์ที่ถูกปรับให้เหมาะกับการขับขี่ในสไตล์สตรีททำให้ผู้ขับขี่นั่งได้สบายและควบคุมรถได้ง่าย ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนเลนอย่างรวดเร็ว หรือการเลี้ยวในพื้นที่แคบ Yamaha MT สิบห้า ให้ความคล่องตัวแบบสุดยอดทำให้เหมาะทั้งสำหรับผู้ที่ต้องใช้รถในชีวิตประจำวันและผู้ที่ต้องการความสนุกในช่วงวันหยุด แผงหน้าปัดดิจิทัลเต็มระบบแสดงผลข้อมูลครบถ้วน เช่นรอบเครื่องยนต์ความเร็วระดับน้ำมันและไฟแจ้งเตือนต่างๆชัดเจนแม้ขับขี่ในตอนกลางคืนเบรกดิสหน้าหลังให้การหยุดที่มั่นใจ ทำให้ผู้ขับขี่ไว้ใจในการขับขี่ทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นถนนลื่นหรือการเบรกกระทันหัน อีกหนึ่งความโดดเด่นของ MT สิบห้า คือสไตล์ที่สามารถสะท้อนความเป็นตัวคุณได้อย่างเต็มที่ ด้วยโทนสีเฉพาะแบบซีรีส์ เอ็ม ที ที่เน้นความเข้มเข้มสปอร์ตและล้ำสมัยทำให้รถดูเท่ทุกมุมมองเมื่อรวมกับน้ำหนักรถที่เบาและดีไซน์ที่เพรียวทำให้ MT สิบห้า เป็นรถที่ทั้งสวยโดดเด่นและขี่สนุกในทุกเส้นทาง สำหรับใครที่กำลังมองหารถที่รวมความดุดัน เทคโนโลยีล้ำสมัยความคล่องตัวและสมรรถนะที่ไว้ใจได้ Yamaha MT สิบห้า คือหนึ่งในตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบที่สุด ไม่ว่าจะขับในเมืองหรือออกทริป รถคันนี้พร้อมให้คุณสนุกไปกับทุกเส้นทางด้วยความมั่นใจและสไตล์ที่ไม่เหมือนใคร